เดี๋ยว บูตู้ไปรษณีย์เอ้าจะเอาไปเอาตู้ไปรษณีย์มาใส่หัวทำไมเนี่ยโอ้นี่บูกอริลล่าคิงโอ้โห มันจะได้ลาบูบูหุ่นยนต์อีกแล้วครับลาบูบูดาร์คสติลตัวนี้ก็คือแบบสามารถเป็นหุ่นยนต์ครับไหนอยู่นี่มันบูโจรเหรอ เฮ้ย สวัสดี
ดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามารีวิวลาเบแบ้กัน
โอเค ลาแบแบ้อะไรนะลาบูบูพะโถเอ้ยลาแบแบ้เพื่อนก็งงพอดีโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวการ์ดลาบูบูพอดีว่ามี เอฟ ซี ในคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้ซื้อของเล่นลาบูบูให้เจ้าเปารีวิวนะครับวันนี้เราก็เลยซื้อมาเป็นการ์ดลาแบแบ้ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋ออันนี้เป็นการ์ดลาบูบูเนาะโอเคครับวันนี้เราซื้อมาทั้งหมดสี่ถุงเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำนำนำก่อน
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวทุกคนดูดูดูดีๆมันจะมีพลังอยู่
โอ้การ์ดเนี่ยนะครับจะมีเลขพลังบอกนะครับก็คือมันจะมีระดับพลังสองอันนะระดับพลังฝั่งแรกเนี่ยเป็นระดับพลังความน่ารักนะครับแล้วก็อันที่สองเป็นระดับพลังความหายาก
แต่
แล้วก็มีค้อนกับกระดาษด้วยนอกจากนี้มันจะมีชื่อบอกด้านบนนะเดี๋ยวเราให้ดูชื่อทีละตัว
หายากด้วยเหรอตัวเนี้ย
ใช่ก็คือดาวอันเนี้ยถ้าดาวยิ่งเยอะครับแสดงว่ายิ่งหายากถ้าดาวเดียวหาง่ายถ้าสมมุติว่าสามดาวหายากเลยเป็น Secret หรือเปล่าอ่ะการ์ดชุดแรกก่อนเลยครับเจ้าเปาครับดูว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะตัวแรกครับส่งมาให้คุณพ่อดูเป็น
ตัวแรกก็แบบเนี้ย
ตัวแรกก็คือลาบูบูถุงขนมปังครับโหอันนี้สองดาวหมดเลยนะ
พ่อ
ทั้งความน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหนี้หนึ่งดาวเองอะ
ใช่อันนี้ความน่ารักทำไมน้อยจังอยากให้พ่อเพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือ snowman บู snowman ครับอ๋อ
บูสโนแมน
ใช่เป็นบู snowman ครับเนี่ยโอ๊ยระดับความน่ารักทำไมได้น้อยจริงเพราะว่าก็น่ารักดี
พ่อ นี่หายากแน่เหมือนกันแน่นอน
เฮ้ยอันนี้เป็นระดับความน่ารักครับเพื่อนๆอันนี้คือบู้ราศีมีนโห
นี่ก็น่าจะ
ระดับความน่ารักสามดาวเลยอะ ว้าว เฮ้ยโอเคโอเคโอเคงั้นพ่อเรียงไว้ก่อนนะเรียงไว้แบบนี้นะเพื่อนๆอ่ะมาตัวถัดไปครับ
พ่อ ลาบูบูเหมือนตัวเดิมแหละ
เอ้ยอันนี้ก็คือตัวสีเดียวกันนะเฮ้ยแต่ว่า มันมี หัวกะโหลกอยู่ตรงหัวใจเพื่อนๆ
เป็นเพื่อนหนูดูในคลิปค่ะ
เฮ้ยเปาแต่ตัวนี้ดูดิ ระดับความหายากอะสามดาวเลย
หายากมากแน่นอน
ใช่อันนี้คือบู้เมกาเทคเฮ้ยเป็นคนละชื่อกันนะ โอ้โหลาบูบูนี่มีเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนี่ก็คือ
แต่
บูลูกแพรโอ้โหกอดอยู่บนลูกแพรเลยอันนี้ดาวเดียวอันนี้ดาวเดียว
พ่อ พ่อดูตัวเนี้ยนะในคลิปเขามีแน่นอนเลย
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้ก็คือ บูมาการอซอรี่โคโคนัท อันนี้มันคือลาบูบูตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
พ่อ พ่อ
ฮะอันนั้นก็คือ
ตัวนี้หายตัวนี้ตลกแน่
secret ไหม secret ไหม ทำ <laughs> เดี๋ยว บูตู้ไปรษณีย์เอ้าจะเอาไปเอาตู้ไปรษณีย์มาใส่หัวทำไมเนี่ยโอ้โอเคโอเคมาดูต่อครับตัวถัดมาครับก็คือเตัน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 อ๋อบูมากะลองเซซามีนบีนนี่โอ้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้จะเป็นแบบไม่ใช่เป็นภาพการ์ตูนนะเหมือนเป็นภาพของตุ๊กตานะครับโอ้แต่ละตัวมันมีชื่อนะแต่ว่าเราไม่รู้จักอ่ะ
พ่อนี่น่าจะการ์ตูนแหละ
อ่าตัวนี้จะเป็นการ์ตูนครับบูลูกพีชเฮ้ยตัวเดียวกันเหรออ๋ออันนี้เป็นบูลูกแพรคืออันนี้เป็นลาบูบูผลไม้เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เราแยกแถวมาอยู่แถวนี้แล้วกันเนาะ
ผลไม้อยู่กับชื่อที่ที่มันอยู่อยู่อยู่ประเภทเดียวกัน
อ่า โอเคโอเคเราแยกประเภท
เพราะเอา เพราะเอาประเภทที่ที่ที่มันอยู่ประเภทเดียวกันเอาแบบนั้นไหม
อ่าโอเคโอเคนี่เราซื้อมาเยอะวันนี้เราจะรีวิวหมดไหมเนี่ย
น่าจะหมด
<laughs> โอ้การ์ดมันเยอะมากเลยตอนแรกพ่อนึกว่าน้อยเฮ้ยอันนี้บูพุชอินบุชโอ้ยมีดาบด้วยอ่ะโอ้อย่างเท่เลยอันนี้อันนี้ตัวปกติมาเลย
ขโมยหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่มันมันเป็นมันเป็นตัวการ์ตูนครับอันเนี้ยเป็นตัวการ์ตูนเรื่อง
พ่อ อันนี้เละตุ้มเป๊ะ
Bush in Push เฮ้ยอันนี้คือบูราศีพิจิกโอ้นี่อันนี้เรามีอันนี้อันนี้จะเป็นลาบูบูที่เป็นราศีนะเพื่อนๆนี่เราแยกเราแยกฝั่งไว้เนี่ยอันนี้จะเป็นลาบูบูที่เป็นราศีเฮ้ยบูแฟมใส่ชุดหุ่นยนต์เลยอะโอ้ยโคตรเท่เลย
พ่อดูนะ
เอามาแพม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 เฮ้ยนี่มันบูเคตัสหรือเปล่าเนี่ยโอ้บูกระบองเพชรน่ารักด้วยตัวนี้น่ารักนะโอเคยังไม่จบครับตามมาด้วยลาบูบูมากะลองซี่เบอร์รี่อ๋ออันนี้นี่พ่อแยกชุดนี้ไว้ด้วยกันดีกว่าชุดนี้จะเป็นแบบตัวที่เป็นเป็นตุ๊กตานะเนี่ยอันนี้จะเป็นชุดลาบูบูที่เป็นตุ๊กตานี่อันนี้อันนี้ตัวตัวนี้หายากสุดครับเราแยกมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน
เนี่ย เอาแต่ตัวหายากใช่ไหม
อ่าแล้วตัวหายากเอาไปไหนก่อน
เอาไปเนี้ย
เอาไปนี้นะตืดตืดึงเฮ้ยกัปตันบู <laughs> โอเคครับตัวถัดไปก็คือ
พระเจ้ากับ
เฮ้ย
โชคร้าย
ลาบูบูราศีเมถุนครับอันนี้เป็นลาบูบูราศีเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่สองราศีรวมกันอ่ะโอเคแยกมา
พ่อหนูหนูมีประเภทใหม่แล้วแหละมีประเภทหุ่นยนต์แล้ว
โอ้ เนี่ยอันนี้มัน snowman
มีเป็นเป็นแบบหุ่นยนต์
อ๋อ snowman หุ่นยนต์อันนี้ครับอันนี้ก็คือบูอะเมทิสนะครับเอ้ยก็เป็นหุ่นยนต์เหรอ
ตัวนี้ก็เป็นหุ่น ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ตัวใหญ่ก็ก็อยู่ฝั่งนี้
อ๋อเป็นโซนหุ่นยนต์เหมือนกันครับ
ใช่โซนหุ่นยนต์แล้วตัวนี้
อ่ะสุดท้ายของชุดนี้ก็คือปุ๊บบู orange นี่ครับอันนี้เป็นบูผลไม้ครับบูนี้เรารีวิวชุดแรกเสร็จแล้วนะเราได้มาประมาณนี้นะเราแบ่งประเภทไว้
เป็นค้อนเลยเราลืม
<laughs> เหมือนเป็นรูปคอนะนี่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราได้มาแล้วระดับความหายากเนี่ยหายากที่สุดครับสามดาวแปดคะแนนอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีตัวเยอะกว่านี้ไหมเนี่ย เฮ้ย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 
ตัวนี้สามสามสามเลย
โอเคเอาปะ
ทั้งสอง อันนี้สามทั้งสองเลย
ได้ได้ครับ
อาจจะเป็นพวกนี้เป็นกลุ่มที่หายาก
โอเคอะแกะมาเลยครับ นี่บูกอริลล่าคิงโอ้โห ดูดิ ระดับความน่ารักแล้วก็ระดับคะแนนอะเท่ากันเลยอะคือสามดาวเท่ากันครับนี่
สามทุกอันเลย
สูงสุดเลยนะตอนเนี้ย บูตัวเนี้ยเฮ้ย ถ้าเราสังเกตนะเพื่อนๆบูตัวเนี้ยมันจะมีหูสี่หูอะ ดูดิ
พ่อ
อ่าเฮ้ยเซตนี้เป็นหายากอีกแล้วครับนี่
อุ้ย
บูมากาลองครับเซตนัดโกโก้โอ้โห น่ารักแล้วก็พลังวิเก้าเท่าตัวนี้เลยอะนี่มันคือตัว secret ชัดๆโอเคโอเค
พ่อ อีกแล้ว
เฮ้ยสามดาวอีกแล้วครับเพื่อนๆความหายากตัวนี้ บูชาวสวน เอาไว้นี่เหรอระดับความหายากสามดาวเราเอาไว้ฝั่งนี้นะเพราะว่า
นี่ก็หายากอีกแล้ว
เฮ้ยเออแต่นี่สองดาวนะ เป็นบู้ขอให้โชคดีซิงเจียอยู่อีซิงลี่หัวชาย <laughs> เจ้าเปาบอกว่าให้ทุกคนโชคดีนะครับเอาไว้นี่แล้วกัน นะครับเฮ้ยอันนี้มันบู้โจรเหรอ
บูโจน
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้คือบู้แตงโมอ้าวแล้วบู้แตงโมอยู่ฝั่งไหนอะ เรามีผลไม้ไหม
นี่ไงผลไม้
อ๋อโอเคโอเคบู้แตงโมอยู่นี่นะ โอเคถัดไปครับ อันนี้ก็คือ เฮ้ยบู้ราศีธนู เฮ้ยลาบูบูราศีอยู่ไหน
ราศีนี่เหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่ไปดูต่อครับ
โอเค
ตัวถัดมาก็คือ บู้เต่ายักษ์ เฮ้ย นี่มันคือบู้สัตว์เหรอเรามีไหม ลาบูบูที่เป็นสัตว์อ่ะเอาไม่มีไม่มีอยู่แถวนี้ก่อน
ไม่มี เราไม่มีสัตว์เราไม่มีสัตว์
อ่ะเราไม่มีสัตว์นะ
ผู้เต่าอ่ะเราไม่มีสัตว์
โอเค ตัวถัดไปก็คือ
ไม่มีสัตว์
บู้ซุปเปอร์สตาร์โควาว่า
เอ้ยหรือสัตว์ สัตว์เราไว้เนี่ย
อ่าโอเคเจ้าเปาบอกว่าลาบูบูสัตว์เราแยกอีกประเภทหนึ่งหุย
อ๋อ
อันนี้ก็คือลาบูบูที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ครับ สามดาวเหมือนกัน
อุ้ย
นี่ระดับความหายาก เฮ้ยนี่เรายังไม่เจอตัวซ้ำเลยนะเพื่อนๆ ตัวถัดมาครับบูสตรอเบอรี่บูสตรอเบอรี่อยู่ไหนอะ
ฮะ
บูสตรอเบอรี่
ก็อยู่ในพืชผักอ่ะ
อ่าอยู่ในพวกผลไม้นะอันนี้ผลไม้อันนี้ราบูบู
ใช่เพราะว่า
Jump for Joy โอเคเอาไว้ไหนอันนี้มันเป็นพวกตุ๊กตานะเป็นรูปตุ๊กตา
เฮ้ยพ่อตัวนี้เรายังไม่มีเลยแมลง
เฮ้ย
แมลง
นี่ลาบูบู Monster Bug เป็นแมลงเฮ้ย อยู่ไหนอะ
เราไม่มีเราไม่มี
เรามีไหม เอาอยู่อยู่กับพวกสัตว์แล้วกันนะ
อ๋อใช่เพราะมันก็เหมือนสัตว์
อ่าโอเคโอเคตัวถัดไปครับ
อย่างน้อยมันก็มีชีวิต
ก็คือ ลาบูบูราศีตุลเฮ้ยนี่มันลาบูบูราศีอีกแล้ว
อีกแล้วก็วางนี่
โอเค เฮ้ยระดับความน่ารักเยอะนะตัวเนี้ยเก้าพันเอ้ยเก้าหมื่นเลยอะ
เขาวาง
เอาเอาวางข้างล่างก่อนไม่พอแล้วนะครับคือตอนนี้เราซื้อมาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆอ่าถัดไปก็คือลาบูบูเฮอริซอนนี่เป็นหุ่นยนต์นะเจ้าปาบอกว่าที่เป็นหุ่นยนต์วางไว้นี่
วางข้างล่างก่อนละกันหุ่นยนต์ก็วางไว้นี่
ตัวถัดไปครับ
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นการ์ตูน
เอออันนี้เป็นตุ๊กตานะครับเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำตัวนี้เราเรียกว่าราบูบูมากะลองกินเกรฟ ซ้ำไหมยังไม่ซ้ำเนาะเฮ้ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะ เพื่อนๆสองตัวเนี้ย มันเหมือนกับว่า เฮ้ย
เฮ้ย
มันต่อกันได้
ต่อกันด้วย
ดูดิ
อ๋อใช่
เฮ้ย
ต่อกัน
เฮ้ยอันนี้อันนี้เราก็เพิ่งสังเกตนะอันนี้เราเพิ่งสังเกต เฮ้ยต่อกันได้
ต่อนะ
เฮ้ยเนี่ยมันต่อกันเหมือนเป็นภาพเดียวกันนะเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันที่จะเปาดู
เฮ้ยถ้าแล้วแล้ว
อันถัดไปก็คือลาบูบูสับปะรด สับปะรดก็เป็นผลไม้
ข้อนี้ก็เหมือนอันที่เราหาเห็นอยู่
เออ ใช่อันนี้คือลาบูบูนักปีนเขา ปีนเขาอยู่นี่แล้วกันเนาะอันนี้เรายังไม่ซ้ำเลยนะแกะมาสองซองอันนี้ลาบูบูซันไรซิ่ง เป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน
ก็โชคดีอ่ะไม่ซ้ำเลย
เออยังไม่ซ้ำเลยครับตัวถัดไปครับอันนี้ก็คือลาบูบูราศีกุม โอ้ยสองใบสองใบ ลาบูบูปูยักษ์เฮ้ยนี่มันเป็นลาบูบูประเภทสัตว์ครับเพื่อนๆอ่ะเราไว้ฝั่งนี้นะ ตัวถัดไปครับ ลาบูบูกระถางต้นไม้ อยู่ไหนอะ
ใช่ใช่หรือเปล่า
อ่ะอยู่นี่แล้วกันเนาะอยู่นี่นะลาบูบูกระถางต้นไม้นะ
มันมีชื่ออยู่
ใช่เป็นบูกระถางต้นไม้อันนี้ก็คือบูแฟนซีติ๊งติ๊งน่ารักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
กุ้งลิง
เฮ้ยอันนี้ก็คือบูบานาน่าเฮ้ยบานาน่านี่คืออะไร
กุ้งลิง ก็ผลไม้
ผลไม้ด้วยเหรออ่าโอเคบูผลไม้อยู่นี่นะ โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ตัว secret เราเราแยกไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าตัว secret เราหายากครับ
หายากหายากสุด
ใช่มาครับก็คือ
ๆอุ้ย
ลาบูบู แอปเปิลเฮ้ยลาบูบูแอปเปิลน่ะ แต่ว่าระดับความหายากอะ สามดาวอะเราจะไว้ไหนอะ
ไว้อันนี้ดีไหม
เอาเอาเอาไว้นี่นะระดับความหายากสามดาว
ไอ้น้อยก็ เพราะว่าสามเองอะ
โอเคโอเคอ่ะต่อครับ ตามมาด้วย ลาบูบูช่างซ่อม เฮ้ย อันนี้มันเหมือนเป็นอาชีพนะเพราะว่า
ใช่งั้นเราเปิด
เราจะต้องแยกประเภท
เปิดใหม่กัน
อ่าเปิดเป็นอาชีพถ้าอาชีพเนี่ยนักปีนเขาถือเป็นอาชีพไหม
ก็น่าจะเป็น
อ่าเป็นอาชีพนักปีนเขาเอามาอยู่ด้วยกัน นะครับตัวถัดไปครับลาบูบูราศีอีกแล้วเป็นลาบูบูราศีกลุ่มครับอ่าอยู่นี่นะโหเราได้มาหกราศีแบบยังไม่ซ้ำกันเลยนะ เออเราอาจจะได้ครบสิบสองราศีก็ได้ จึมจึมเฮ้ยลาบูบูราศีกันอันนี้คือราศีของคุณแม่เจ้าเปาลาบูบูราศีกันเนี่ยคุณแม่เกิดราศีกันครับ ท่านนั้นเฮ้ยนี่ลาบูบู monster ทะเลเอ้าแล้วอยู่ไหนอะ ลาบูบู monster ทะเลจะอยู่ไหนอะอยู่ในประเภทสัตว์อะ อันนี้มันคือสัตว์ทะเลเหรอ
เปิดกลุ่มใหม่
เอาเปิดกลุ่มใหม่อีกแล้วโอเคเราแยกกลุ่มใหม่อีกแล้วครับตอนนี้ ตัวถัดไปครับก็คือลาบูบูสับปะรดกระป๋อง อยู่ไหนอะลาบูบูสับปะรดกระป๋องอยู่ไหนอยู่ผลไม้เนี่ยนะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
อย่างน้อยก็เป็นสับปะรด
อ่ะอย่างน้อยก็เป็นสับปะรดใช่ไหม อ่ะโอเคตัวถัดไปครับ ลาบูบูกาแฟลาเต้ครับ อันนี้เป็นเป็นตัวที่แบบเป็นเหมือนตุ๊กตานะเอาไว้อยู่ด้วยกัน นี่สองตัวนี้มันจับมือกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยลาบูบูดี
เอออันนี้น่าจะเป็นลาบูบูเชอรี่โอเคเป็นผลไม้นะครับ
พ่อมันกอ
เฮ้ย อันนี้ก็คือลาบูบู
วู้
ใจแอนอันเดอร์เวิลด์เฮ้ยนี่มันลาบูบูสัตว์ประหลาดอะเจ้าเปา ลาบูบูสัตว์ประหลาดอันนี้แล้วกันอยู่กับ monster สัตว์ประหลาดแล้วกัน ถัดมาก็จะเป็นลาบูบูโคมไฟ โคมไฟอยู่ไหนอะอ่ะอยู่นี้แล้วกันอยู่อะไรก็ได้
งั้นเปิดแถวใหม่เลย
<laughs> เอาไปทำไมอีกแล้วเหรออ่ะโอเคอ่ะ
เพราะว่า
ลาบูบูโคมไฟ
ที่เปิดแถว
งั้นงั้นขอลาบูบูกระถางต้นไม้มาอยู่ด้วยกันได้ไหมมันเป็นของใช้เหมือนกัน
อ๋อ
มันจะได้ลาบูบูหุ่นยนต์อีกแล้วครับลาบูบู Dark Steel ตัวนี้ก็คือแบบสามารถเป็นหุ่นยนต์ครับมาอยู่ด้วย
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพ่อชอบหุ่นยนต์ตัวไหนที่มันดูเก่งกาจ
โอ้พ่อยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนเก่งกัน
ผมชอบตัวนี้
โอ้เจ้าปาบอกว่าเจ้าปาชอบตัวนี้ครับ ลาบูบู เฟรม ตัวถัดไปครับลาบูบูราศีเมษอันนี้คือราศีของเจ้าเปานะครับราศีเมษเป็นตัวแกะ นี่ลาบูบูสายชิลครับอันนี้เป็นตัวตุ๊กตานะเอาไว้ฝั่งนี้นะ
พ่อซ้ำแล้วแหละครั้งหนึ่งอ่ะ
นะซ้ำแล้วเหรอ เฮ้ยตัวถัดไปลาบูบูราศีกรกฎ ยังไม่ซ้ำครับเพื่อนๆยังไม่มี
แต่มันก็ ซ้ำ
ยังซ้ำตัวไหนอะ
จำได้อยู่ว่าซ้ำ
ยังยังราศีกรกฎเรายังไม่ได้ครับ
อ๋อ
และตัวถัดไปก็คือ ลาบูบูเมลอน อยู่ไหนอยู่นี่นะ กล่องสุดท้ายครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้เจ้าเปาบอกว่าลาบูบูตอนนี้คือเราได้มาแบบยังไม่ซ้ำกันเลยสักใบเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวจะดูว่าจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ
ซ้ำแน่นอนตัว
มาด้วยตัวแรกครับก็คือ ลาบูบูไบโอไฟครับอันนี้เป็นลาบูบูเซตหุ่นยนต์นะ เอาอยู่นี้แล้วกันลาบูบูไบโอไฟ ซ้ำไหมซ้ำยัง ถัดไปครับลาบูบูไฟจราจร อ่ะลาบูบูไฟจะเอาเป็นของใช้ใช่ไหมไฟจราจรเป็นของใช้โอเค
ของใช้หรือเปล่า
อันนั้นคือ ลาบูบูมากะลองท็อปฟรี อ่ะเป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตา
นี่
ตุ๊กตา
เป็นแถวนี้ไหม
อ๋อเป็นแถวใหม่อ่ะโอเคโอเคก็คือเจ้าเปารู้สึกว่าอาลาบูบูช่างซ่อมอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่แล้วกันมัน
ทั่วไปอ่ะ
เอาเป็นทั่วไปเป็นทั่วไปเป็นลาบูบูประเภททั่วไป นี่จะเต็มแล้วนะจะเต็มแล้วเหลือพื้นที่อีกไม่เยอะแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเปิดแถวใหม่ไม่ได้ละ ลาบูบูพวงองุ่นครับอยู่เซตไหนครับ อ่าอยู่เซตผลไม้นะจะสุดแล้วครับ
เฮ้ยมันใน ในคลิปเลย
เออตัวนี้คือลาบูบูซ่อนหาครับ เป็นแบบตุ๊กตาเอาอยู่ตรงนี้แล้วกัน ถัดไปครับ ลาบูบูราศีพฤษภครับ เฮ้ยเกือบได้ครบสิบสองราศีแล้วเนี่ย